จ้าเทื่ออยู่หม่องนึงหม่องนอก
โอ้ ลาบเป็ด
อยู่รอโคกวะ
ลาบเป็ดพี่น้องมื้อนี้
ไปส่งอยู่เดิน
มื้อนี้พ่อครัวลงมือเอง เชฟกระทะเหล็กพี่น้อง เห็นบ่
แม่เขาจัดการผมเลย
เชฟใหญ่
แน่นอนครับ
แน่นอน โอ้ นะ คักอยู่นี่ ลาบเป็ด หมอน
หนักแล้ว
คัก
คนพื้นที่ผมเนาะ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
เอ้ย บ่ได้นะ บ่ได้ บ่ได้นะ บ่ได้ ตามมาฤาษีบ่ได้นี่ เห็นว่าบ่ได้นี่
เฮ็ดให้บ่ได้เบิ่ง
นะ เฮ็ดให้บ่ได้ ฤาษีก็บ่ยั่งนี่ เห็นบ่นี่ นี่ ตายเลยนะ ตายเลย
เลยนี่
เออ นี่บอกมาเลยว่า
โอ้ FC ถามมาว่าจะเห็นหน้าพ่อครัวเด้อว่าซั่น โอ้
จัดไป
FC ถามมา
จัดไป นี่ ต้องจองคิวข้ามปีนะ FC นะ บอกก่อนเด้อ
แน่นอน แน่นอน
จองคิวข้ามปี ใส่ต้มได้ ใส่ต้ม
ได้แล้ว
บอลเอาไว้ใส่ถ้วย
เออ
โอ้ยลูก
โอ้ แน่นอนเลยว่าเฮ็ดลาบเป็ดนี่ คักๆๆๆ เห็น
ฤาษีบ่ยั่งหรอก
น้ำลายไหลเลยแหละ เห็น
FC ครับ ตรงนี้ครับ ลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ด น้องเป็ดหาย เฮ้ย ไม่ใช่ น้องเป็ดหาย เรียกอะไรวะ น้องกาน้ำ
ลาบเป็ดมื้อนี้ไว้เนาะ
ไปก็กินสบายกันบ่
กินแน่นอนมื้อนี้
มื้อนี้บ่กินกินยอมบ่ ยอมแล้วมื้อนี้ บานบ่
ผมบ่กล้าชิมมึงนะ ผมล้างมือก่อนเด้อ
บ่กล้าชิม
ไปไหนวะ มันเสียโพดนะ มันเสีย
มันสิแซ่บโพดเนาะ แล้วถามหาอีก โอ้ แน่นอนเลยว่ะเนาะ คักอยู่แนวนี้ก็ได้ คัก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 
ขออนุญาตชิมนะครับ
คักบ่ ลองเบิ่ง ซิม ซิมดู โอ้ คำใหญ่แท้ โอ้ คักหลาย คักหลาย
ฝีมือ ฝีมือ
คักหลายพี่น้อง คัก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 มัน
แซ่บบ่
ว้าย
บ่แซ่บ บ่แซ่บไปได้เนาะ
ไหนล่ะรุ่นนี้
แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอน แน่นอน แน่นอน
สุดยอดครับ ยอดบักพร้าว
สูงปานใดล่ะสิ
ยอดบักพร้าวครับ สูงปานใดยอดบักพร้าว
สุดยอดเนาะ แน่นอน
แต่คนเคยขึ้นจะฮู้ดอก คนเคยขึ้นบ่ฮู้ดอกครับ ยอดบักพร้าวเป็นยังไงครับ
แน่นอน บีบบักนาวเพิ่มอีกพี่น้อง
เอา
ไปเข้าไป
แซ่บไหม
ตายเขาด้วยซีมันนี่
ตายเขาด้วยซี
เนาะหมอ เชฟใหญ่ เชฟกระทะเหล็กเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้
มันแกล้งสิ มันแกล้งสิ
FC มันถามมาอยากเห็นหน้าพ่อครัวว่าซั่น ว้าโซ่ เดี๋ยวให้เบิ่งหัวหน้าพ่อครัวเด้อ น่ะ พ่อครัวสุดหล่อเนาะ
เอาอะไรอีก
พ่อครัวก็สุดหล่อเด้
พ่อครัวคนพิเศษบอกไว้ก่อน
เห็นบ่
ใครไม่มีวาสนาไม่ได้กินเลย
แน่นอนอยู่แล้วเนาะ
ต้องจองนะ
จองข้ามปีได้พี่น้อง พ่อครัวเนี่ยบอก
อ่ะ ยายจ่อยชิมก่อนนะ
ชิมก่อนนะ ซิม ซิม ซิม
เดี๋ยวเขาจะถามหาว่า ใส่น้ำปลาบอกนะ เพราะว่าต้องยั้งๆ ไว้ก่อน
ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
ฮะ
แซ่บ แซ่บบ่
เค็มเลย
คักๆ
ยาย ยาย
คักหลาย คักหลายพี่น้อง
ชิมกันนะ
แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง
ครับเลย
ทำยูทูบให้หน่อย
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนกินสิถ่ายให้เบิ่งอีก